ยัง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 ไว้ยังไว้ กำลังเฮียนยางพี่น้อง ยางมืดมือ สลืองแห้งอะไรยางตากแดดอีก ยางไปพมลูกยางไปพมไปแล้วพี่น้องไปแล้วพี่น้องไปดู ครับสวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่ทางแฟนสุขุสุขเด้อสมองสมอน พบพ่อกับซ่องเบาไทยเก่าพี่น้อง วันนี้ลูกชายยางพี่น้องเฮียนยาง ยางได้พี่น้องเอ้ยมันนี้ได้ โอ้ คือคนคือคนเมาเหล้านี่ เออเหยียบขี้ง่วนแหละเหยียบขี้ง่วนแหละ ป่าย่างรถ ไปไว้ไว้ โชคเอ้ย ลุกลุก ลุกไว้โชค ผมใส่อีก ย่างมาพี่มาพี่พี่ โชคเอ้ยโชคโชค คนหน่อยกำลังเฮียนย่างพี่น้อง โชว์เป็นนักเลงในอย่างนะโถโถไล่งัวพี่น้องเอ้ยเห็นงัวมา ไล่งัวดู โถ มันนี่จักเป็นเป็นยางอยากยางเป็นมือเลย เห็นยาง สังเกตขาพี่น้อง ขายังบ่แข็งไปเลย เช็ค โอ้ยางไก่อะไร เฮ้ยคือไก่แท้ โอ้ ไปยางไปหาแม่ไป แดดไป แดดเด้อ
บอกว่าอีแม่จูงนี้รถไอ้จอยนั่น บอกบอกบอลมาครับ อีแม่จูงนี้นะบอกครับนั่งท่าติลูก งานเขา จะขี่รถ
น่าอยากขี่รถเลยบัดนี้ จุ่มนี้ โอ้โหโอ้ย ฟอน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 กับแม่นะโอ้เจ้า โอ้
พอดพอด
ฟอนดู
แนมแนมแนมมือแม่นี่ หาม
ลูกลูกฟอนดูลูกฟอนดู นั่นนั่นบ่ฟอนนะ ฟอนไว้ฟอนไว้
เบิ่งแม่เกียร์เห็นไหม พอดพอดของหันน่ะ อืมอืมอืม
ลูกชายฟอนพี่น้อง
มักม่วน
มักมวนคนมักมวน บัญชีน่าเปิดแล้ว น่าเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนละ
แม่นติ
อืม
บอกเพิ่นแม่นเปลี่ยนนำไผ
เปลี่ยนน้ำร้านซาวเนาะ
บอกเพิ่นยังบ่เลียวเบิ่งดอก
มาเปลี่ยนใหม่แล้วพี่น้องวันนี้พี่น้อง มีข่าวดีสิบอกบอกแล้วแล้วเขาก็มีข่าวดีพี่น้องนะ
เป็นล้านสาวล้านสาวสิบ่เอาอีบ่
เอาคือเก่า
เป็นอันล้านสาวพี่น้องลูกปลาบูนแหล้วพี่น้องอยู่เพิ่นอยู่ไทย
เอาผัวอยู่ไทย
เพิ่นโทรอยู่ไทย
เปลี่ยนแล้วจะสิเป็นจังไดแหละพี่น้อง
ครับว่าเป็นฮู้ๆว่าเป็นจังไดเปลี่ยนแล้วแต่เฮาจักหน่อยเฮาก็สิลงไปดอกพี่น้อง
อืม พี่น้อยก็สิไปเอา
จักหน่อยเฮาก็สิลงกรุงเทพอยู่
ลูกไปเอาบัตร
ไปไทยอยู่ไปเอาบัตรเลยเฮาก็
บัตรก็ยังอยู่นำร้าน
อยู่นำหลาน
แต่ก็เฮาว่าถ้ามันเงินเดือนออกก็ให้ร้านโอนมาให้ก็ได้คือเก่า
แต่ว่าร้านอันนี้มันสิบ่คืนบ่อนบ่าวไทยเห็นผัด อันนั้นบ่มันบ่รู้จักกันชนิดปานใดเนาะ
อืมอันนี้เป็นใหญ่มานำกัน
อันนี้ใหญ่นำกันก็สิหักหลังกันก็
ใหญ่มานำกันคือการ์ตูนพี่น้องเอ้ยนี่ร้านเช้า
ว่าบ่เป็นแล้ว หมู่ซาวการ์ตูน
บ่แม่นหมู่ร้านเช้าใหญ่มานำกัน
หลานสาวแต่ว่าใหญ่นำกัน
อืม เลี้ยงมานำกัน
เฮาเฮ็ดเมื่อวานนี้ให้หลานชาย ให้หลานเฮ็ดให้ประกอบเอกสารให้หลานเคยพี่น้อง
ร้านเคย ให้ผัวสนุเฮ็ดให้พี่น้องผัวสนุเฮ็ดเป็น
เราเก่ง
อืม
แต่เราก็ต้องถามบ่ถาม
แต่เฮาก็แชทไปถามบ่าวซุกคนได้พี่น้อง
ถาม ว่าสุกนำพี่น้องเอ้ยให้ถามว่าสุกอินดี้
บ่าวซุกเพิ่นให้ข้อมูลมา
ว่าสุกอินดี้ว่าเขาในเอเซนเอเซน
เพิ่นให้ข้อมูลมาก็เลยติดตาม
และร้านร้าน ร้านเคยทางนี้เราเป็นแน่เราเป็นเรื่อง ตัวภาษาอังกฤษว่าอะไรกันเนาะเพิ่นประกอบให้
ศึกษา เราเรียนจบสูงอยู่เราก็เป็น
ฐาน อาศัยแต่บ่าวผู้ไทยบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ก็ยังดีได้บัดนี้ ก็ยังไคแด่เนาะเฮาก็ พอเงินเข้าก็ให้เพิ่นโอนมาให้บัดนี้ ได้เงินบาทเลยบัดนี้
เงินนั้นบ่หลายเราก็เสียดายเด้เนาะคือซุมื้อนี้ ว่าสิไปกดเอาเงินมาซื้อนมให้ลูกก็บ่ได้
บ่ได้พี่น้อง
บ่มีเงินสิใช้ซุมื้อนี้
บ่มีจักกีบเว้าตรงๆพี่น้องถ้าขายข้าวสองมื้อยังบ่มาซื้ออยู่
มีคนมาซื้อ เสื้อสันเสื้อสะอย่างเนาะ
เงินก็บ่ลงบ่หลายแต่มันก็มีค่าสำหรับเราเด้พี่น้อง เจ็ดแสนสองพัน
ค่ะประมาณ
บาทค่ามากมายซื้อนมให้ลูกชาย แถมโจรก็มาลักเอาอีก บ่อยากเว้าแล้วเนาะพี่น้อง
ไม่ต้องว่า จบข่าวลงว่าเรื่อง
จบข่าวเพราะว่าบัญชีนั้น บ่มีแล้วตอนนี้นะพี่น้องเอ้ย เฮาประกอบใส่ของร้านบัดนี้
เฮาสิเอาไปคืนเพิ่น
บ่คืนดอก ปานแล้วไผสิข้ามไปได้ อยู่ในใกล้ๆดอกพี่น้องบ่ได้ไกลดอกจากบ้านบ้านบ่าวผู้ไทยนะ
เรามาละสะ มาสิไปใช้ลูกอะไรนะ หมดอีกเด้อไปแล้วหมดกัดเพิ่นพี่น้องหั่นน่ะปาดก้นลูกข่อย
ย่างพี่น้อง เฮาก็ขอบคุณ FC นะที่ที่แนะนำมาเนาะให้เปลี่ยนใหม่เพิ่นว่าบางคนน่ะเปลี่ยนใหม่เด้อที่ติดติดตามเฮาก็ขอบคุณหลายๆ
คันเพิ่นบ่แนะนำมาว่าให้ถามเบาสุกเฮาก็บ่รู้จัก
แม่น คันว่าบ่แนะนำมาให้ถามว่าสุกก็คือสิบ่ได้ดอกเนาะเฮาก็ต้องขอบคุณ FC ละที่แนะนำมาที่ชมทั้งหลายเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คนบ่จักหยังเนาะเฮาก็ต้อง
บ่จักหยังแบบเพิ่นเปิดให้แล้วก็เฮ็ดไปซื่อๆ
เฮาก็ เฮาบ่รู้จักหยังแต่เฮาลงไปถ้าบ่มี FC เฮาก็แฮ่งบ่รู้จักอิหยังอีก อันนี้เพิ่นตักเตือนมาเพิ่นว่า ให้แชตเบิ่งบ่าวสุกอินดี้แด่เพิ่นว่าเพิ่น
ว้ายว้ายลมแล้วลม
เธอเพิ่นเฮ็ดได้เนาะเฮาก็เลยแชตไปเมื่อวานนี้เพิ่น เพิ่นก็เลย บอกมา
บอกมาเพิ่นก็
เพิ่นก็บอกมาเฮาก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ เฮาก็ขอบคุณบ่าวสุกหลายๆและที่ ที่ยังบอกเฮาน่ะนะเฮาบ่รู้จักกันนะก็ยังบอกเฮาส่ำนี้เนาะ
ให้ความช่วยเหลือ
ให้ความช่วยเหลือเฮาเนาะขอบคุณเพิ่นหลายๆมีโอกาสเฮาสิไปหาเพิ่นอยู่
ไปก็สิไปได้ได้รถใหญ่แต่ก็บ่มี
ย่างย่างไป
ยังอีกยาวนานนี่น้องเอ้ย
<laughs> ยาวๆเพราะมันไกลกันพี่น้อง ไกลกันหลายเติบ
โอ้ยไปไสอันนี้นะคือย่างไกลแท้อู้
รถ ถ้าว่าจะไปรถจักรก็คือสิบ่รอดดอกพี่น้องมันห่างแฮงรถจักรเฮา คันรถจักรงะรถจักรใหม่ก็ได้อยู่แต่เบาหน่อยละมาก็ยังได้เนาะแต่รถจักรเฮามันเก่าโพดไปบ่รอด
โอ้ยแต่เลาะแถวนี้ก็ยังยันบ่ฮอดแฮะ
แม่น ถ้ามีโอกาสแล้วพี่น้องเอ้ย
อีหยังอันนี้อยากให้อุ้มมื้อนะเนี่ยพี่น้องเอ้ย
สิไป ยังไว้ตอบแทนเพิ่นอยู่ ที่เพิ่นบอกเนาะ
เฮาสิตอบแทนทุกคนที่ช่วยเหลือเฮามา
แม่น ตอบแทนทุกคนนั่นแหล้วที่ช่วยเหลือ
แต่ตอนนี้เฮายังบ่มีบ่พอ
บ่มีก็จักสิเอาหยังตอบแทนตอนนี้นะ
เฮายังขาดเคิน
บ่ว่าสิ ผู้เริ่มต้นนั่นแหล้วคือเริ่มต้นคือบ่าวพังลาวนะเพียงแต่เราเริ่มต้น
บ่ลืมบุญคุณใครทุกคนเลย
เราบ่ลืมบุญคุณเพิ่นดอกอันนะ เพิ่นตั้งช่องให้เฮา
ใครเคยดีกับเฮาเฮาก็สิดีตอบทุกคนเนาะ
แม่นไผบ่ดีเฮาก็บ่ดีนำ
ใครบ่ดีเฮาก็บ่ดีแล้วเนาะ
ไผดีเฮาก็ดีนำเพิ่น
บ่ดีเป็นบ้าบ่
ยันว่า
ดีนำบ่นะ มาลักเงินเฮาเฮาก็สั่งเลยแหละสาวการ์ตูนเชื่อใจ
นั่นสาวการ์ตูนว่า สาวการ์ตูนมาลักเงินเฮาเฮาก็สั่ง
สั่งเลยเนาะพี่เนาะ
เว้าตรงๆเลยติ
ตรงๆเลยแหละจากใจเลยนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สั่ง
บ่ต้องสั่งดอกให้อภัย
บ่ให้
บ่
อืม
เข้าไปส่ำนั้นเฮาก็ได้คืนมากกว่านี้อีกทำบุญไปเนาะ
ทำบุญต้องทำกับคนดี
บ่
อืม
บ่ต้องทำคนชั่วเนาะ
ทำกับคนชั่วมันบ่ขึ้นดอก
ลูกชายนี่ก็ย่างมืดๆพี่น้องมื้อนี้
คนนี้คนเฮียนย่าง
เมื่อคืนนี้ ไปเยื้องอึ่งบ่ได้พี่น้องเอ้ยได้อึ่งสองโต อึ่งบ่ทันออกพี่น้อง
สองตัวก็มันออก
ลูกชายกับสาวการ์ตูนญาติกันกินอยู่ มันบ่ได้พี่น้องเอ้ยไปไปไกลๆนึงอึ่งบ่ทันออกปีแรกนี่อึ่งออกหลายอีหลี
มันบ่ได้ฮอดยาม
แม่นกอไผ่พี่น้อง อีกจักหน่อยจังสิหามื้อนี้หน่อไม้ก็ออกแล้วพี่น้องฝนตกแห้งเมื่อคืนวานนี้แห้งอีหลี
เห็นอยู่ ตกแห้งแล้วลืมเบิดมื้อ
เราบ่คันกัดแล้วนะ
ได้อีกแล้ว แม่นบ่
เว้า ยังบ่เฮ็ดให้เลย
ไปเบิ่งมาเบิ่ง เป็นยังไงใส่มดแดงว่านก็จนเปียก
แม่น เปียก เขาก็บ่มีหยังเรามีข่าวดีนี่พี่น้องมาบอกเนี่ยเพิ่นว่าเปิดแล้วบ่บัญชีน่ะเปิดเรียบร้อยพี่น้องว่านี่ ธนาคารไทยข้างในพี่น้องของหลานสาวเพิ่นบ่ใช้แล้ว ของหลานสาวเพิ่นบ่ใช้เฮาก็เลยเปิดให้เพิ่นเปิดให้
ใช้ใช้บ้างไม่บ้างลูก
อีก อีกสองเดือนหนึ่งสองเดือนถ้ากระตุนก็ลงเพจงานก็เอาเพิ่นนำเพิ่นเลย เดี๋ยวบ่าวผู้ไทยก็สิไปคือกันพี่น้อง อยู่บ่มีเงิน
บ่บ่มีงานพี่น้องเอ้ย
แต่บ่มีงานช่วงนี้ไปบ่ได้
มีงานพากระตุนไปแล้ว หาเงินมาเลี้ยงลูก โอ้ย
กินนมเก่งกันเนาะ กินมื้อหนึงมื้อละสิบปองพี่น้องนม ส่งนมส่งเฮานะพี่น้อง
นมผงนมผง
นมผงนั่นแหละนมส่งนมผง
นั่นยังคือเป็นหน้าเปียกลูก
บอกว่าฝนตกให้มันค้าง
อืมทำไมนะ
ออกแล้ว
แมงมันนี่เด้อ
ใส่ทำไม เออออกแล้วนี่โอ้ย
แมงมันนี่
ฝนจังหน่อยนี่ฉันสิกินเนาะมันชุ่ม
อันนี้มันออกตลอดดอกนี่ เนี่ยผู้
บายบายลูกบายบายลูกโชค
ไปไปไม่ได้
บายบายเดี๋ยวมาเลยบายบายนะโชคโชค
ไปไปไป ทูย่าเลย
อืมทุยาทุยา
ทูย่าลูก
เอาไปจะเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องบับไซเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะทุกกำลังใจ
ขอบคุณทุกกำลังใจ
ใจที่ให้ที่แนะนำมาเขาก็ได้ไปเฮ็ดสำเร็จแล้วพี่น้อง สำเร็จไปด้วยดีเนาะเปลี่ยนเรียบร้อย จากอันเก่าก็เป็นอันใหม่พี่น้อง อันใหม่ก็สิเป็นอะไรเขาต้องเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง
เบิ่งไปเรื่อยๆแต่ว่าเขาเปลี่ยนแล้ว
แต่มันบ่เป็นหยังดอกอันใหม่นะถ้ามั่นใจอยู่พี่น้อง พอกันคิดมาสบายดี